Go, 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 go.
มาดูน้ำหนักวันที่สองร้อยยี่สิบสามแล้วนะครับวันนี้ น้ำหนักสองร้อยยี่สิบสามนะครับวันนี้ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ไปทำงานเช้านะวันที่สอง มกราคมครับเปิดศักราชใหม่เลยนะ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ ออกมาแต่เช้าเลยนะครับทำงานนะครับวันนี้ทำงาน อยู่ที่ อเมซอน นะครับแวะซื้อกาแฟสดก่อนนะครับ black coffee ไม่ใส่น้ำตาลแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าง่วงมากนะครับเมื่อคืนโอ้โหนั่งดู YouTube ตีสองครึ่ง นะครับแต่ว่าเช้านี้ก็ต้องตื่นไปทำงานให้ไหวนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนวันนี้มีจัดกิจกรรมก็เป็นเหมือนแบบ เป็นงานคล้ายๆงานปีใหม่นะ นะครับกองกศนเรานะครับก็ไปจัดอาชีพนะครับเกี่ยวกับอาชีพ อ่ะโอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆง่วงๆมากเลยเดี๋ยวรอกาแฟก่อน ไปก่อนนะครับ นี้นะครับก็มีกาแฟ black coffee นะครับ ไม่ใส่น้ำตาลหนึ่งแก้วนะครับนี่ แล้วก็วันนี้มาออกงานนะครับนี่นะครับ คนน่าจะเยอะเลยนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามากินไก่ย่างกันนะครับมื้อเช้าวันนี้ ตอนแรกว่าจะไม่กินนะนะครับแต่ว่าหิว อันนี้ไม่กินอันนี้ไม่กินครับ
ผมไม่กินนะครับ
ไม่กินครับชุ่มน้ำมันนะอันนี้ โอเค
ต้องประมาณต้องเจ็ดสิบห้า จะดู ลงมาแค่สิบ นี่นี่ใช่ไหม มันต้องลงประมาณห้า
อ่ะครับหลังจากกินมื้อเที่ยงนะครับมืดนิดหนึ่งครับเพื่อนผมก็ไปหาแวะซื้อนี่มาครับฝรั่งสดหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแพงเลยนะนะครับไปดู หาร้านยากนะครับเพราะว่าร้านประจำผมมันขายตอนเย็นเนาะแล้วก็นี่ครับ มะขามดอง อยากกินมะขาม นะครับก็เลยได้มะขามดองมาก็จะมีโซเดียมนิดนึงนะครับแล้วก็กินฝรั่ง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาหารว่าง นะครับผลไม้นั่นเองนะครับโอเค อ่ะครับวันนี้ก็ออกมาออกกำลังกายนะครับหกโมงครึ่งละ นะครับค่อนข้างที่จะมืดเลย นะครับแต่ว่าวันนี้ ก็ต้องออกกำลังกายอยู่ดี นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันดีกว่าวันนี้เดี๋ยวจะใช้ดัมเบล นะครับดัมเบลอย่างนี้นะฮะ ในการออกกำลังกายกันมา ไปครับมาออกกำลังกายกัน เมื่อวานเพลียไปนิดนะครับเพราะว่านอนดึกเนาะเดี๋ยววันนี้ต้องนอนให้เร็วนะครับไป
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
อ่ะวันนี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับ มาวิ่งนะครับ วิ่งไปทั้งหมด เจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงสี่นาที โอ้ได้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายแขนนิดนึงนะครับ เป็นการวอร์มก่อนกลับนะครับ วันนี้ไม่ได้เดินวอร์มก็เดินวนๆอยู่นิดหน่อยครับ ประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าเมตรนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเครื่องออกกำลังกายก่อนนะครับ
I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.